สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบ้าน ช่องพี่ Lookpla บ้านสวนผักถุงดำ พาทำเมนูอาหารบ้าน แบบภาคใต้ง่ายๆนะคะ วันนี้เราไม่มีหน่อไผ่ตรงนะคะ ใช้หน่อ ไผ่เลี้ยงหวานนะคะ ก่อนเราจะนำมาทำอาหารเราก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อลดความขมแล้วก็ลดสาร ไซยาไนด์ในหน่อไม้นะคะ เรา เรียกเมนูนี้ว่าต้มกะทิ หน่อไม้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ ตั้งหางกะทินะคะให้เดือด แล้วก็ใส่หน่อไม้ที่เราต้มเรียบร้อยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ต้มให้เดือดสักพักนะคะ ตอนนี้เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่หอมนะคะ หัวหอมแดงกับกะปิประมาณหนึ่งช้อนชาลงไปนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะทำไมเราดูว่าน้ำกะทิมันน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หัวกะทิลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้มแบบนี้จะทำให้หน่อไม้เราหวานนะคะ ปรุงรสโดย อันนี้คือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เกลือนะคะ ลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบหรือเพื่อสุขภาพของแต่ละบุคคลนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ หัวกะทินะคะ มันก็จะได้ความเข้มข้นหวานมันเพิ่มมาอีกนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสดูก่อนนะคะ ให้กะปิละลายด้วยนะคะ เดี๋ยวกะปิจะยังเป็นก้อนอยู่ยังไม่ละลายนะคะ เพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ เกลืออีกนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะที่เราจะใส่ลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายของเมนูนี้นะคะ ก็คือยอดชะอมกับสะตอที่เราแกะแล้วนะคะ แบบนี้ใส่ลงไปในขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เห็นแล้วค่ะ ใช่ไหมคะที่จอดอยู่ตอนนี้ เข้ามาเลยก็ได้ค่ะจะจอดตรงรั้วคาร์บอยข้างหน้าค่ะ แล้วก็เดินเข้ามามันจะใกล้กว่า ใช่ น้อง น้องต้องเลื่อนนะ เลื่อน เลื่อนรถมาข้างหน้าอีกนิดนึงนะ น้องจะเห็นมีรั้วคาร์บอยอยู่แล้วก็เข้ามาได้เลย บ้านพี่โมเดิร์นข้างหลังหลังสวย เดินมานิดเดียวในห้องใหญ่สีทองมานิดเดียว คันนี้ต่ำเข้าทางนู้นไม่ได้ <laughs> เห็นแล้วใช่ไหมคะจอดหน้ารถคาร์บอยนะคะ จะไม่จะไม่บังห้องเช่าเราเปิดแล้วก็เข้าออก โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากติดตามช่องพี่ Lookpla บ้านสวนผักผักถุงดำด้วยนะคะ เมนูหน่อไม้ต้มกะทิยอดชะอมกับสะตอค่ะ